ลูกเดี๋ยวได้
แล้วก็กราบขอบคุณนะฮะคุณครูภาละซึ่งอยู่กับพวกเรามาก็หลายปีแล้วคุณครูพงเทพฮะเรียนเชิญคุณครูพงเทพฮะคุณครูภาละเฮ้ย ไอ้ปืดไอ้บ้า เอาซะกูตกใจหมดเลย คุณครูพงเทพฮะเรียนเชิญนะเรียนเชิญนะนะครับ ก็อยู่กับผมมานี่ก็หลายปีแล้วนะฮะกี่ปีแล้วนะฮะ
อ่า2 วัน
<laughs> มึงพูดเป็นหรือเปล่าวะเนี่ย ตั้งแต่เคยอยู่โรงเรียนอื่นมานี่เคยมีความสุขเท่ากับโรงเรียนผมไหมครับ
มีครับมี
แล้วที่นี่เป็นไงฮะ
เป็นโรงเรียน
เป็นโรงเรียนครับ อีกท่านหนึ่งนะฮะซึ่งเป็นครูพระอีกท่านหนึ่งนะครับคุณครูสอนทองฮะเรียนเชิญฮะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สอนทองหรือสอนผิดวะเนี่ย
คุณครูสอนทองฮะ หน้าผากมึงเหมือนกูมากเลยครับ เมื่อก่อนนี่สอนอยู่ที่โรงเรียนไหนฮะคุณครูสอนทองฮะ
สอนอยู่วัดลาดบพิตรครับ
วัดราชบพิตรครับอ๋อแล้วทำไมถึงย้ายมาอยู่เนี่ยโอ้ยพอแล้ว มึงจะลอยหาอะไรนักหนาเนี่ย กูบอกกูพูดแล้วมันเข้าปาก
มันอะไรนะจะโรยหาพ่อ
ใช่
โอ้ยถ้าเลยแล้วโรยแล้วเจอพ่อกูขึ้นไปโรยบ้าง พ่อกูหายไปหลายปีแล้ว
อ้าว พ่อมึงหายไปหลายปีแล้ว
หายหลายปีแล้ว
ทำไมอ่ะ
ตั้งแต่ยิงพ่อมึงตายอ่ะ ไม่เจอเลย หายตัว
แม่หายพร้อมแม่กูรู้ว่าพ่อมึงไปกับแม่กูวะ
เอาแม่งไปเลย
แม่กูก็หายไปตอนที่มึงพ่อมึงหายแหละ
โอ้ต้องใช่แล้วล่ะ
อ้าวเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวจะสอนเกี่ยวกับ วันนี้จะลูกคุณมาด้วยไหมฮะ ลูกไม่มาใช่ไหม
ผมเป็นครูที่นี่ครับ
ฮะ
ลูกไม่ได้เรียนที่นี่ครับ
อะไรนะ
ลูกไม่ได้เรียนที่นี่ครับ
อ้าวไอ้มึงเป็นครูที่มึงไม่ได้เรียนลูกมาเรียนเนี่ย
ไม่ได้ครับที่นี่แพง
ที่นี่แพงขอบคุณมากไป แล้วก็ คุณครูอีกท่านหนึ่งนะครับซึ่งอยู่กับพวกเรามานานเหลือเกินนะฮะซึ่งเป็นครูสอนภาษาอังกฤษนะครับ you name ฮะ มาเรียอ๋อได้
เฮ้ย
อะไร อะไร นี่เขาบอกเอง
เขาชื่อมาเรียไม่ได้คานไปเลีย
มึงฟังเขาพูด
เอาเราถามดิ
มึงฟังเขาพูดyou name นั่นไงไอ้ห่า
เฮ้ย
อะไรอีกเนี่ย
เขาชื่อมาเรีย
มึงลองถามดูมึงลองถามดู
อยู่ไหน โอ้ย เขามาเรีย เฮ้ยเดี๋ยวโรงเรียนมึงครูแต่งตัวอย่างเงี้ย
วันนี้เป็นวันสบาย